อ่ะ
อะไร
เอามาดิจะแกล้งมิวก็จะแกล้งมิว
ไอ้มิวอะ
จะแกล้งมิวจริงจริง
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
โหแกล้งมิวไงโอ้ไม่กล้าทำตี๋เราอายจริง
ไม่เชื่อ ถ้าทำนะ
ถ้าทำ
ถ้าทำอ่ะ
ไม่ทำ
ถ้าทำอ่ะ อุ้ย
โอ๊ยใช่ ใช่ โอ๊ย
ส่งมาส่งมา อุ้ย เจ็บไหมเนี่ยเข้าหูเข้าหูเนี่ย
ไปนอนเถอะ
ทำอะไรคิดบ้างไหม
เอาเอา เอาตรงตูดออกยัง
อย่าอย่า
นี่นี่เล่นกันได้ยัง
อย่า เออเออบิดเข้าไป โอ
ไปไป้ไปนอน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  แต่แบบอย่างที่เราบอกอาการเราก็กลัวว่า ถ้าโดนเตือนในเรื่องเดิมๆซ้ำๆหลายๆครั้งมันรู้สึก แย่ อย่างเราอะ เมื่อวานสามคลาสติดก็ ใช่ป่ะวันจันทร์ก็โดนโดนมันก็ คือเรารู้มาแล้วครั้งหนึ่งเราก็โอเคเราอุตส่าห์ก็จะทำใจได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมโดนอะไรซ้ำๆนี่มันแบบ แม่แต่ก็เข้ามานี่ก็ถือว่าแบบเป็นการ ปรับตัวเองไว้ด้วยแหละ
มาก
อืม
ปรับสอดอเราเลยแหละ
ปรับไปในทางที่ดีขึ้น
เราแบบดีอะรู้สึกว่าเราไปข้างนอกเราคง พูดอย่างนั้นน้อยลงมากจริงคือมันชินแล้วอะ
ดีแล้ว ดีแล้ว ดีมากเลย
อืม
ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพียงเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ
เป็นเพื่อนนะมันก็เออคือความรู้สึกเป็นเพื่อนมันจะยาวนานกว่า
ใช่ ใช่ใช่เราไม่อยากแบบทำลายมิตรภาพที่ดีต่อกันอย่างเงี้ยความเป็นเพื่อนเราอยากให้มันอยู่กับกับเรานานๆ
ที่ค้างในความรู้สึก มันลึกๆเธอคิดยังไง รักเธอเท่าไร แต่ไม่เคยพูดกัน
ก็คงจะเป็นรู้สึกแบบคือเราต่างคนแบบห่วงใยอย่างเงี้ยห่วงใยเพื่อนมิวก็ห่วงใยมากกว่าเราห่วงใยกัน
อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจทำไมอยากถาม รู้หรือมันไม่ไหว
อาจจะดูเหมือนไม่มี อะไรที่แปรผัน อาจจะดูเหมือนทุกวัน ที่ผ่านมา แต่ความจริงแล้วข้างใน เริ่มจะเกิดปัญหา ให้เธอลองมองที่ตา แล้วจะเข้าใจ
ว่ามันมีเรื่องราวเปลี่ยนไปไม่เหมือนก่อนความห่วงหาเอื้ออาทรไม่เหมือนเดิม ใช่มันจะน้อยลง แปลกตรงที่มันดันเพิ่มก่อตัวเกินกว่าเพื่อนจะคิดกัน
หากเธอนั้น ได้รู้อะไรบางอย่าง คนที่เคยเคียงข้าง บางอย่างได้เปลี่ยนไป อยากจะรู้
ว่าเธอรับได้หรือไม่ และฉันต้องทำยังไง เมื่อเพื่อนคนนี้เปลี่ยนไปเป็นรักเธอ
จริงๆก็เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะก็คือก่อนก่อนที่จะมาเข้าบ้านเนี้ยก็สนิทกันสี่คน
เป็นเพื่อนที่สนิท
แค่นั้นเองจริงๆเหรอครับ
มากครับ เป็นเป็นเพื่อนที่อายุที่แบบว่าใกล้ๆกันแล้วก็
อ๋อครับ
คือสนิทกันมาก่อนเนี่ยเขาบ้านด้วย
เพื่อนคนหนึ่ง แอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน ก็ไม่เคยเปิดเผยไป ด้วยกลัวจะเสียใจ จะเสียเธอ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป
ถ้าสมมุติว่า ถ้าพะแพงเขาชอบตี๋ตี๋จะชอบเขาไหม
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ อ